สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox เจ็ด Days to Live กันอีกครั้งนะผมเย้ วู้ ว้าวโอเคครับผมทุกคนก็กลับมากันอีกครั้งนะผมหลังจากที่พี่เนี่ยได้ถูกทางการส่งไปจัดการเอเลี่ยนหรือสัตว์ประหลาดนะผมในป่าลุกล้างทั้งคืนธรรมดาและคืนจันแดงจันเลือดเรียบร้อยครับผมผ่านมาหมดแล้ว วันนี้ครับผมทางการบอกเฮ้ยเอ็งเก่งเกินไปเอ็งเก่งเกินไปนั้นไปสู้กับเอเลี่ยนบนดวงจันทร์ต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่งเฮ้ยมันอย่างนี้ก็ได้เหรอทุกคนมาเดี๋ยววันนี้เราจะไปดวงจันทร์กันครับผมถ้าพร้อมแล้ว let's go ไปกันเลยครับผม มันได้เหรอทางการส่งผมไปดวงจันทร์เหรอ The Forest เราเคลียร์หมดแล้วมา The Moon Mission ถ้าพร้อมแล้ว let's go ไปกันครับผม ไปแล้วจ้า เจอกันบนดวงจันทร์ เออ โอ้ เดี๋ยวนะ นี่เราตื่นมาบนยานแล้วเหรอเนี่ยทำไมตูมาบนดวงจันทร์เร็วจังเลย <laughs> อันนี้คือของมีดอกอะไรเหรอ เฮ้ยบนดวงจันทร์มันให้เก็บผลึกฮะข้างล่างเก็บเฟือง อ๋อได้ถั่วเหรอ มีถั่วให้กินฮะบนดวงจันทร์โอเค แล้วก็น่าจะเอาชีวิตรอดเหมือนกันบนดวงจันทร์เหมือนเดิมใช่ไหมวันนี้เรามากับปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะฮะเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เราจัดปืนที่โหดที่สุดไปแล้วปืนที่โหดที่สุดพี่ก็มีแล้วนะผม โอเคเดี๋ยวฉันจะจัดการเองเพื่อน ไม่ต้องห่วงเจ็ดวันค่อยมาไม่ต้องรีบ <laughs> เอา อ่ะเดี๋ยว What the <laughs> เมื่อกี้คืออะไร เดี๋ยวนะแสดงว่าเอเลี่ยนมันจะเข้ามาทำลายยานเรากันเหรอ เฮ้ยเราอยู่ในสภาพแรงโน้มถ่วงด้วยอ่ะ มันทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ กินถั่ว กินถั่วก่อนก็ได้ใช่ไหมเบอร์รี่โอ้อยู่ในยานเหรอ ได้เหรอแบบเนี้ย ดูเวลาเหมือนกันอีกเจ็ดวันข้างหน้าสามนาทีสี่สิบสี่โอเคนี่เป็นการมาครั้งแรกของเราเอาละในป่ามันจะมีเนื้อกวางแล้วบนดวงจันทร์มีเนื้ออะไรให้กินบ้าง มีไหมเอ่ย มีไหม อันนี้จะเป็น แร่อะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นเฟืองไม่ต้องแล้วนะตอนนี้ปืนครบแล้วล่ะ วู้ฮู้ สภาพแรงโน้มถ่วงจะเจอกับเอเลี่ยนอะไรเนี่ยอันนี้คริสตัล คริสตัลโอเค อันนี้กินได้ปะ ลองกินดูสิฟับพับโอเคกินได้ฮะ คล้ายๆกับเบอร์รี่ในยานมันก็มีเบอร์รี่โอ้ยข้างบน เดี๋ยวนะบนดวงจันทร์มีเฟืองด้วย และนั่นมันคืออะไรนะ โอ้โห จุดต้นกำเนิดเหรอเดี๋ยวนะ เอิม ตุ๊กเข้นี่ กัดไหม กวางมันไม่กัดนะตุ๊กเข้กัดไหม ตุ๊กเข้ไม่กัดตุ๊กเข้บนดวงจันทร์เหรอตุ๊กเข้บนดวงจันทร์เหรอ เฮ้อ เอาละตอนนี้ฟาร์มได้ โอ้บนดวงจันทร์เราต้องใช้ pickaxe ฮะ ก็จะเหมือนขวานนั่นแหละขวานฟาร์มไม้อันนี้ก็จะเป็นฟาร์ม pickaxe ฮะโอเค ฟึบเงี้ยเหรอ
A few moments later.
แล้วนี่เราออกมาไกลมากเลยเอาแล้วทริปแล้วยานตัวอยู่ไหนเนี่ย มันโล่งๆแบบนี้ไม่ดีนะปามี่โล่งๆแบบนี้คิดว่าไม่ดีนะ กินเนื้อรอ เอา กินเบอร์รี่แล้วเจ็บหรือไงวะ เอาเรียบร้อยโอ้โหยังไม่ถึงยานเลยอย่างว่าสิมันคือดวงจันทร์ นั่นยานแล้วปะวะ จะเจอกับปีศาจอะไรอะ ยานอยู่ไหนวะ มันมืดแล้วอากาศมันหนาวด้วยโอ้โห ชิปแล้วนี่มันจะตายเพราะอากาศนะเนี่ย นู่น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 ไปทางแดงๆตรงนู้น เจอกับปีศาจอะไรอะ เฮ้ยหลงยานว่ะอันนี้เรื่องจริง ป้อมปืนอยู่ตรงนี้โอ้ยชิปแล้วตู นี่ไงยานเข้าไปข้างใน ด่วนเลยด่วนเลย เข้าไปเข้าไปเข้าไป ปิดได้ไหมอะ โอ้โหข้างบนก็หนาวเป็นกับเขาด้วยเหรอ โอเคฮะแคมป์ไฟ ถ้าตั้งแคมป์ไฟตรงนี้ ฟึบ อ่ะหนาวไหมยังหนาวอยู่ไหม ถ้าหนาวอยู่ก็ให้ตุตายแล้วเถอะเอาจริง อบอุ่นนะ โอ้ยแล้วตุเคมันไม่มีเลยอะเฮ้ยเอเลี่ยนมา เฮ้ยเอเลี่ยนของจริง โอ้โหเอเลี่ยนของจริงนี่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราห่วงเรื่องทำให้สภาพอากาศอบอุ่นก่อน มันอาจจะทำลายยานเราก็ได้โอ้ยเอเลี่ยนดีว่าเมื่อกี้หัวโตโต ตูห่วงความหนาวตูก่อนเลยตอนเนี้ย ไหน คืนแรกไม่ต้องมาบ่อยก็ได้นะอย่าตายเอาแล้วนะ เห็นไหมนะ <laughs> นี่เราสุมไฟอยู่บนดวงจันทร์เหรอวะดวงจันทร์มันมีสภาพอากาศด้วยเหรอฮะมันสุมไฟได้ด้วยเหรอถามจริง โอเคปามี่ไม่เป็นไร ใจเย็นๆ เลือดก็จะหมดนี่ขนาดตัวมีปืนแรงขนาดนี้นะบนดวงจันทร์นะ นี่เล่นตัวเลย หลักๆเราต้องหาคริสตัลแดงฮะเพราะว่ามันจะให้คริสตัลเยอะกว่าคริสตัลสีฟ้า แล้วก็ ตอนนี้ต้องหาตุ๊กเข้เพื่อเอามาทำเนื้อแจ็คเก็ตหนังแจ็คเก็ต ไม่ให้อากาศหนาว เฮ้ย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 ปืนตูแรงอยู่นะเว้ยเอเลี่ยนน้อย เดินมาไม่ให้ส่งไม่เสียงอย่างนี้ได้ยังไง อีกหนึ่งนาที โอ้ไม่นะ เราไม่ควรไปไหนไกลจาก ที่พักของเราเดี๋ยวหลงอีก ถ้าเราขึ้นไปอยู่ข้างบนก็ไม่มีปัญหานี่มันเหมือนขึ้นไปอยู่บนบ้านดิใช่ไหม ถูกป่ะ เออว่ะ มาดิ ปืนมันเท่จริงๆนะถึงก็ต้อง <laughs> ถึงก็ต้องดูเลยปืนมันเท่จริงๆนะโอเค มาสิเว้ยเอเลี่ยนน้อย แกก็ดีแต่อยู่บนดวงจันทร์นั่นแหละแต่บอกให้ ไอ้หน้าขาวมันยังวิ่งเร็วกว่านี้อีกมันยังน่ากลัวกว่านี้อีก เหลือเวลาสิบแปดวิ โอเคเดี๋ยว โอ้ยมาแล้ว อยากฟาร์มมากเลย แต่ไปไหนไกลไม่ได้ ฟืบเก็บผลไม้ก่อนแล้วกัน ข้างบนดวงจันทร์โอเคเรียบร้อยนอนละเฮ้ยตูเห็นดาวด้วยเมื่อกี้ <laughs> แล้วมันดาวอะไรวะ
The next day.
เอาละค่ำคืนที่สอง สามนาที สภาพมันเป็นแรงโน้มถ่วงมันก็จะอาจกระโดดแบบ แปลกๆหน่อย <laughs> มันกระโดดขึ้นสูงอยู่โอเค เดี๋ยวค่อยมาดำทีเดียวฮะแล้วก็ แคมป์ไฟเพิ่มเฮ้ยมันมีปลูกผักด้วยนี่หว่าพี่ก็ไม่หืม แคมป์ไฟใช้น้อยมากเลยอะ ถ้าเป็นแมปป่าคือแคมป์ไฟใช้เป็นสิบเลยใช่ไหมอันนี้ใช้น้อยมากฮะ ระวังตรงนี้ก็พอแล้วก็ออกไปทางนู้นหน่อย สร้างอีกสักสองอันปึ๊บ พรุ่งนี้ค่อยปลูกผักแล้วกันนะ อ่าวันนี้เน้นแคมป์ไฟก่อน เพื่อความเป็นอยู่ของเรา นี่สว่างฮะ มีแคมป์ไฟที่ไหนสว่างที่นั่น ทางนี้ ไม่ต้องห่วง <laughs> แคมป์ไฟลอยได้อ๋อโอเคแรงโน้มถ่วงนะ จริงๆมันไม่ควรได้ตั้งแต่ว่าจุดแคมป์ไฟได้แล้วบนดวงจันทร์เนี่ย เพื่อนมาเยือนว่ะ ไม่คิเลยอ่ะยิงหัวไม่คิเลยอ่ะ ไอ้พวกนี้จุดอ่อนมันอยู่ตรงไหน เอาละ เราจะออกไปสับแร่ก็ไม่ได้ไกลเกิน เดี๋ยวมันมาอ้อมหลัง ตรงนี้ได้ไหม ปลูกผักตูต้องปลูกผักกินแล้วตอนเนี้ยโอ้โหชิปละ ปึ๊บกินถั่วประทังชีวิต เร็ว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 ด่วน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  เฮ้ย เร็วเร็วดีโอ้โหไม่แตกแล้วดี สับโดนปะวะ ไม่โดน เฮ้ยเอาโอ้ยมีลูกตาผี <laughs> ลูกตาปีศาจ ดูนึกว่าอะไรลอยมาไอ้ข้างบนนั่นไม่ใช่ใช่ไหม เฮ้ย โอ้เราอยู่บนดวงจันทร์อยู่แล้ว มาดิ มาดิ ตรงนี้สว่างอยู่ฮะ เร็วๆรีบเก็บแร่รีบไป ทำไมมันสับไม่ค่อยโดนวะแล้วมันแบบบักบักด้วยหืมสะดุดด้วย สับก็ไม่ค่อยโดนโอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อนตูมาเอ้า โอ้โหไอ้พวกนี้ เปรียบเสมือนนกเปรียบเสมือนนกใช่ไหม มันเปรียบเสมือนนกโอเคเข้าดีบักโดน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  โอ้ยมาเต็มเลย แกเป็นลูกกระตาอะไรอ่ะ <laughs> แกเป็นลูกกระตาอะไรอ่ะ เฮ้ย โหมันตั้งอย่างนี้เลยเว้ย อะไร ยิงไปแล้วเพิ่งรู้ตัวเหรอว่าตายอ่ะ อีกสิบแปดสิบแปดวิสิบเก้าสิบแปดวิโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องออกล่าเนื้อฮะ หมดแล้วของกินเรา ไป ให้มันจบจบ เนื้อย่าง ฟึบโอเค อูอาหารลดเร็วมากอาหารลดเร็วมากฮะแบบนี้โอเคเช้าแล้วออกล่าเลย บนดวงจันทร์นี่ยุ่งยากกว่าจริงๆฮะอาหารก็ไม่ค่อยมีครับผมถึงมันจะมีเสบียงแต่มันแค่ช่วงแรกเท่านั้นน่ะ ถ้าไม่ออกล่าคือหมดเลยนะเสบียง เราต้องปลูกผักด้วยประเด็นนะปามี่ ประเด็นคือคุณไม่ปลูกผักไง แต่เราเน้นกินเนื้อฮะ เพื่อความอบอุ่น โอเคหมดไป ปึ๊บ ออกเดินทางตอนนี้เราเคลียร์เรื่องความหนาวแล้วนะผมเราใส่ชุดแจ็คเก็ตก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร และข้างหน้าคืออะไรวะนะ เฮ้ยอุกกาบาตที่ตกเหรอ อะเดะ เฮ้ยอะไรอะ โอ้มันเป็นเหมือนโดมฮะโอเค เฮ้ยสำรวจมีอะไรใหม่ๆด้วยว่ะโอ้โห มีโดมด้วยว่ะอันนี้คือเก็บของ มา เฮ้ยโอ้โห ดวงจันทร์ <laughs> นี่มันดาวดาวพฤหัสอยู่ใกล้ๆตาคุณเลย มันเอามาใส่ไว้แบบนี้เลยเหรอ โอเคฮะ นี่มันหูในโดมมีของกินอยู่ มีถั่วฮะได้ถั่วว้าว อย่างน้อยก็ได้ถั่วหรอวะดีกว่าไม่ได้เลยเลยเฮ้ยตุ๊กเคไม่มีเลย เหลือเวลาอีกสองนาทีโอ้โห ตุ๊กเคไปไหนหมดวะ
A few moments later.
โอ้โห มันยากกว่านี่กว่า ชิปเราเราไม่ถึงบ้านด้วยไม่ถึงที่พักด้วย โอ้ยเรียบร้อยฮะล่วง ยังไม่ถึงที่พักเลย โอ้แล้วตู้อยู่ไหนวะเนี่ย จะกลับที่พักยังไงก่อน คือเดินมาหาเนื้อฮะแล้วไอ้จอกไอ้ตุ๊กเข้มันก็ไม่ค่อยเกิดด้วยความยากบนดวงจันทร์มันยากตรงนี้นี่เอง มันไม่ค่อยมีเนื้อให้เราครับผมอาหารก็ต้องออกมาหาข้างนอกอะ่ะ คือถ้าคุณไม่ออกมาหาคุณก็ไม่ได้อาหารไม่ได้เนื้อ ตุ๊กเข้ตูได้สองตัวล่าทั้งวันได้สองตัวฮะสุดจริงๆแล้วออกมาล่าไกลซะด้วยสิ โอ้ย กลับยังไงวะเนี่ยทางกลับอยู่ไหน เรดาร์ก็ไม่มีบอก เฮ้ยปามี่ถ้าเราเดินกลางคืนเราจะหลงนะเนี่ยมองเห็นมั้ง <laughs> ตัวมองเห็นอะไรบ้าง เฮ้ยอันนี้กินได้อันนี้กินได้ คือตอนนี้ไม่มีอาหารแล้วฮะเลยต้องออกล่า ไม่ใช่อยากออกมาหรอกนะ หนักกว่าป่าเยอะบอกเลย มันต้องไปทางไหนวะเอ้ยมาแล้ว เอาละ มันเริ่มล่าเราแล้ว แล้วไอ้ต้นไม้ที่มันกินได้อะก็น้อยมากฮะเอาจริงๆ คือไปเก็บถั่วมาจากตรงโดมก็หืมได้นิดเดียว เอ้ยโอ้โห มาตอนไหนวะ นี่ขนาดทางโล่งๆอย่างนี้ตัวยังมองไม่เห็น ไอ้ลูกกระตาโหยมาเต็มทางเลย ไม่ใช่ลูกกระตาใครใช่ไหมนะ ส่งตู้กลับบ้านก่อน ที่พักมันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โห กินอะไรก่อนได้วะ กินอันนี้ก่อนได้อะ ลุงงี้น่าจะพกไอ้นี่มาด้วยอือที่ย่างเนื้อ แคมไฟไม่มีเลยตอนนี้พี่เดินแบบเลื่อยเปื่อยมากเลยอะ มันก็หลงอะดีทางกลับอะ หรือเรารอเช้าดี <laughs> วันคืนที่สามออกมาอยู่ข้างนอกสุดเกิน ช่วยนำทางทีได้ไหมดาวพฤหัส โอ้ยเอา มาจากบนฟากฟ้าเลยเหรอ มาจากบนฟากฟ้าเลยเหรอ ไอ้ดวงตาเยอะมากเลยอะ หาทางกลับไม่เจอจริงๆเว้ย อะไรวะเนี่ย คุณแล้วดูเดินมาตั้งนานไม่มีตุ๊กเก้ตุ๊กแก ไม่มีของให้กินเลยเว้ย
The next day.
โอเค เมื่อกี้เห็นไฟแดงแวบๆทางไหนวะ เจอตุ๊กแกด้วยโอ้โหตั้งนานนะเพิ่งเจอ คือเดินตั้งนานมากอะเพิ่งเจออะ โอ้เอาชีวิตรอดแบบสุดๆนะบนดวงจันทร์ โอเคเดี๋ยวเราเดินตามไฟแดงไป นี่มันไม่ใช่การเอาชีวิตรอดอะไรแล้วสองวันแล้วตูยังหาที่พักไม่เจอเลย <laughs> อ้าว อะเดะ ทำไมตรงนี้มีตะหลุมอ่ะ มันใช่เหรอวะที่พักจ๋าโอ้โหในที่สุดก็เจอที่พัก เฮ้ยน้ำตาจะไหล สองวันสองวันที่ตามหาที่พัก อะไรอะ เสียงอะไรอะ โอ้ ขออยู่ตรงนี้หน่อยได้ไหม โอเค จะไม่ออกไปแล้วจ้า เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ โอ้ ยกลับมาที่พักปุ๊บเจอเซอร์ไพรส์ เฮ้ย โอ้ยตายตายตาย ชิปแล้ว โอ้โห ตูเจอเอเลี่ยนบุก ของจริง ชิปแล้วยานเจอเอเลี่ยนบุก อยู่ข้างบนก็เจอพวกดวงตา โอ้โหเอเลี่ยนบุกของจริง มาว่ะ อุ้ยเอา <laughs> ไอ้นั่นมันลอยขึ้นฟ้า โอ้ยเรียบร้อยโอ้ผ่านคืนได้โอ้ถ้าอยู่ข้างนอกไม่รู้จะเป็นยังไงเลย
The next day.
เอารามาคืนนี้ต้องหนักกว่าคืนที่แล้วแน่นอนครับผมเพราะว่าเป็นคืนที่ห้าแล้ว เดี๋ยวพี่จะวางอาณาเขตเลยครับผม ถ้าเรายิ่งแบบเอาแคมป์ไฟเยอะมันก็ยิ่งเห็นไกลนะฮะ ซึ่งแน่นอน เราต้องอยากเห็นตัวเอเลี่ยนไกลๆหน่อย มาสิเว้ย ใจเอ๋ อยู่ไหนกันหมดอ่ะ มาที่ ระวังพวกลูกกระตาด้วยนะคืนท้ายพี่ว่าพี่จะอยู่ข้างในเลยดีกว่ามะ ไอพวกเอเลี่ยนน่ะมันอยู่ข้างล่างอยู่แล้วฮะ พวกลูกกระตาอยู่ข้างบนเอาจริงๆนะในแมปป่ามันยังมองเห็นเยอะกว่านี้อีกอ่ะอันนี้มันเหมือนหมอกเลยเว้ยเฮ้ย มันเหลือหนึ่งนาทีแล้วนะเพื่อน อะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอา มาดิโอ้ยอย่าอย่าอย่าบ้าอย่าอย่าบ้า ไอ้นั่นมันตัวอะไรวะนั่นน่ะ แมงมุมยักษ์ โอ้ยมันกำลังจะกินที่พักเรา เฮ้ยไม่ใช่แมงมุมยักษ์เอ้า มันจะตายโอ้โหมันไม่ตายเหรอ เฮ้ย มันเอเลี่ยนอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ตายยากซะด้วยนะเราเนี่ยตายยากซะด้วยนะ โอเค ฉันเห็นหน้าแกชัดๆแล้วน่ะแกเหมือนแมงมุมยักษ์เลยว่ะ เอาเรียบร้อยโอ้โห มาแบบจัดเต็ม
The next day.
เอาล่ะตอนนี้เข้าสู่คืนที่หกรู้สึกว่าหิวเร็วมากเร็วแบบชนิดที่ว่าโอ้โหเร็วเกิน วางไว้ ต้องสว่าง เราอย่าให้ที่พักเราพัง ฟึบ โอเค เป็นไง สว่างพอไหม ฟึบเก็บของกิน กินประทังชีวิต มาสิเว้ยมาสิเว้ย เฮ้ย ไอ้พวกนี้ไม่ติดขี้เลยอะ ว้าตัวโคตรใหญ่เลย เอเลี่ยนนี้มาดีอะไรเหมือนเอ้ยโอ้โหเหมือนเสียงโทรโข่งตูกำลังจะพูดงั้นแหละ คือต้องอยู่ข้างในหรือเปล่าคืนสุดท้ายนี่เข้าไปอยู่ข้างในได้เลยนะ เดี๋ยวแมงมุมมา ไหนอะ มันต้องไปติดลมโอ้โห โอ้โหแมงมุมยักษ์ โอ้โหหมดแม็กไม่เป็นไร โอ้อยากจะลองเอาปืนในนั่นมาจริงๆเลยเอ้ยโอ้โห ลูกตา อยากจะลองเอาปืนวันช็อตมาจริงๆเลย เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง หมดแม็กแมงมุมไม่เป็นไรฮะ มาดิ สองนาทีฮะตอนนี้ การเอาตัวรอดบนดวงจันทร์ อีกคืนเดียวเท่านั้น แล้วมันเป็นไรวะ มันไปยืนมันเป็นอะไรกับไฟเหรอมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรกับไฟเหรอ โอ้ยข้างหลังเข้า เออมาดิ เออเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเต็มเลย เอาวะการสู้รบบนดวงจันทร์ เอาวะ โอ้ยเสียงเหมือนโทรโข่ง วงวง ไอ้สองอันนั้นไม่ใช่ดวงจันทร์ชัวร์ตูกาแล้ว ตูอยู่บนดวงจันทร์จะใช่ดวงจันทร์ได้ไงล่ะ ไอ้แมงมุมเอ้ยเอาเอาเฮ้ยชิบแล้ว โอ้โหเกือบตายเพราะเนื้อ ไอ้แมงมุมตัวนี้มันติดบั๊กหรือเปล่าวะ หน้าตาโคตรน่ากลัวเลย ทำตัวเหมือนไม่เป็นมิตรเลย ปึ๊บโอเค ติดข้างล่างเลยอะ เฮ้ยเอา ใครรื้อบ้านตูแล้วโอ้โหอยู่ข้างหลัง เละ แล้วมันมาอยู่อะไรข้างหลังวะ โอเค เหลือเวลายี่สิบแปดวิ เราต้องกำจัดให้หมดนะ มาดิเข้ามาดิ ไอตัวใหญ่นี่จ้องแต่จะทำร้ายบ้านเรา มันจ้องแต่ทำลายที่พักฮะเออนั่นละตายไปซะ โอ้หน้าตาน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยเหลือเวลาเก้าวิ ใกล้จะคืนสุดท้ายละ มีอีกไหม เรียบร้อยเรียบร้อยไปดีโอเคโอ้โหสไลเดอร์ติด <laughs> สไลเดอร์ติดไฟเลย
The next day.
มาเลยมาเลย ไม่ใช่มาแบบถล่มเลยอะเฮ้ยชิปเราลืมกินเนื้อโอ้ยตุกาแล้ว กำลังเข้าปากเลยหืมเป็นการต่อให้มันเหลือเลือดเหลือครึ่งหลอด เสียงเลยวะ ไอ้นั่นอะไม่ใช่ดวงจันทร์ ไม่ใช่แสงอะไรนั่นไงตุกะแล้วตุกะและแสงของไอ้พวกลูกกระตา ชิปแล้วเลือกคืนนี้ต่อให้มันเลื่อนเหลือแค่นี้ด้วย เสียงอยู่ไหนวะ เฮ้ยโอ้โห มาทำอะไรกันเนี่ยโอ้เขย่าบ้านดูไอหัวเอเลี่ยนหัวเอเลี่ยนมาทำอะไรเหรอ มาใหม่ดิ ไม่ใช่มันเข้าทางนี้อ่ะเฮ้ยโอ้โหโอ้เขย่าเขย่ามีการไอ้ให้เขย่าให้เขย่า เราอยู่ในนี้ก็ได้นะคืนนี้ เสียงโคตรดังอะ อยู่ในยานก็ได้นะมันคืนสุดท้ายแล้วฮะ เอาชีวิตรอดให้ได้อีกนาทีครึ่ง เร็ว ยานจะมารับตูแล้ว ฟึบ ไม่มีแมงมุมอ่ะคืนเนี้ย แมงมุมยักษ์ใหญ่แมงมุมเหมือนมันบัก <laughs> ไม่เห็นมันทำอะไรได้เลยแมงมุม ฟึบอันนั้นใช่ไหมนะ ใช่ว่ะอยู่ไกลๆก็ใช่ว่ะเฮ้ย ทำเหมือนแสงอะไรเลย ชิปแล้วมาแล้วแมงมุมยักษ์ โอ้ยแมงมุมบุกเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเอา โอ้ยเอา โอ้ยโอ้ยเอเลี่ยนบุก ดูจะหนีไปทางไหนได้วะเนี่ย เอ้ยแมงมุมไอ้ไงกินยานตูเหรอกินกินยานตูเหรอเออเออล่วงไปดิจะมากินยานตูเหรอ ใส่หมดแม็กยังไม่อยากจะตาย ตัวข้างหลังปล่อยไปก่อน โอ้ยเรียบร้อย <laughs> กำลังวุ่นวายอยู่ในยานก็จบแล้วโอเค ฮะ นี่ยานของมนุษย์ <laughs> เดี๋ยวนะนี่ยานของมนุษย์จริงหรือเปล่าวะเนี่ย เอ๊ะ อย่าบอกว่าบั๊กนะ เฮ้ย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 เนื้อจะหมดแล้ว เนื้อจะหมดแล้ว โอ้ยดูมีแสงด้วย จบละ ฮะ จบแบบนั้นเลยเหรอ?